ครับสวัสดีครับเพื่อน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 ๆท่านใดนะครับที่เจอปัญหา มิว X สองพันยี่สิบเอ็ด พวงมาลัยสั่นนะครับปัญหาตัวนั้นผมก็เจอมาเหมือนกันนะครับแต่ตอนนี้ก็ได้แก้ไข เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็คือ ถ่วงจี้นะครับ ครั้งแรกก็เปลี่ยนมาก็ถ่วงจี้นะครับให้ช่าง ถ่วงจี้ให้เลยแต่ว่า มันยังไม่ไม่ถูกใจนะครับยังมีสั่นอยู่นะครับก็เลยไปถ่วงจี้ครั้งที่สองนะครับ ก็เลยลองลองดูกับช่างนะครับว่าค่ายังยังบวกอยู่เท่าไหร่ครั้งที่สองนะครับที่ผมดูนะครับมันจะมีค่าบวกอยู่ประมาณสิบ สิบถึงสิบเอ็ดนะครับ คู่หน้านะครับด้านหนึ่งสิบอีกด้านหนึ่งสิบเอ็ดนะครับคือมันมีค่าบวกอยู่ผมก็เลยปรึกษากับช่างว่าช่าง ทำยังไงให้มันถ่วงได้มีให้ลบศูนย์เพราะว่าผมอ ลองแล้ว ว่าคิดแล้วว่า มิว X สองพันยี่สิบเอ็ด พวงมาลัยเบานะครับคือถ้ามีค่าบวกอยู่นะครับมันจะไม่หายสั่นนะครับเพราะปกติช่างบอกว่าถ้ามีค่าประมาณสิบถึงยี่สิบถึงสามสิบไม่เกินสามสิบเนี่ยถือว่าปกตินะครับคือว่าค่าตัวนั้นจะไม่สั่นนะครับแต่ มิว X นี่ไม่ใช่นะครับ ก็เลยให้ค่าให้ช่างตั้งถ่วงให้ได้ค่าศูนย์นะครับผลออกมาก็เป็นแบบนี้นะครับคือ ก็ความรู้สึกผมผมว่าเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับให้คะแนนก็ประมาณ เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมขับมั่นใจมากนะครับนี่ดูปล่อยปล่อยมือนะครับผมวิ่งไม่มีสั่นเลยเหมือนแทบจะไม่มีสั่นเลยนะครับแม็กเอ่อยี่สิบนะครับ แดนโซ่ อาร์ ที จี นะครับ ขอบยี่สิบนะครับยางนิโตะนะครับ ก็ไม่มีผลนะครับที่ว่าหลายๆท่านว่าแม็กใหญ่แล้วล้อใหญ่ขึ้นน่ะจะพาให้รถสั่นผมว่าถ้าถ่วงจี้นี่คือจี้ในถ่วงจี้นี่มันจะเกี่ยวกับ กับเหมือนของจริงเหมือนใช้งานจริงนะครับเหมือนเราใช้งานจริงนะครับเขาถ่วงจี้นะครับตัวนี้ได้ผลนะครับนี่ลองให้เลยนะพวงมาลัยไม่มีสั่นเลยนะครับ ผมก็แค่ประคองไว้นิดหน่อยนะครับนี่นี่นี่แปดสิบนะครับ รถก็วิ่งทางก็มีรถเยอะมันวิ่งไม่ค่อยได้เต็มที่เท่าไหร่นี่ก็ถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ นี่เพื่อนๆท่านใดเผื่อจะไปแก้นะครับ เพื่อนๆท่านใดไปแก้นะครับผมแนะนำว่า ถ่วงจี้อย่างเดียวถ้าท่านไม่ถ่วงถ่วงจี้แต่ถ้าไม่ให้ค่าลบศูนย์เลยนี่ ไม่หายครับต้องลบศูนย์อย่างเดียวครับ หนึ่งหรือศูนย์นี่แหละครับคือหายแน่นอนครับ แต่ว่าก็ต้องเป็นแม็กเป็นล้อที่เป็นยางที่ใหม่หรือมีคุณภาพด้วยนะครับ ของผมใช้ของเลนโซ่นะครับยางของนิโตะก็นี่ ถ่วงมาครั้งแรกก็ถ่วงจี้เหมือนกันแต่ไม่หายนะครับก็เลยไปแก้ไขนี่ นี่เป็นที่น่าพอใจนะครับมั่นใจนะครับ ผมวิ่งร้อยร้อยกว่าก็ ไม่สั่นนะครับ ดูพวงมาลัยได้นะครับ มันไม่ได้เต็มที่เท่าไหร่นะครับอยากจะให้เพื่อนๆได้เห็นภาพที่วิ่งได้ทุกทุกทุกระยะนะครับจริงๆแล้วฟาร์มผมตั้งใจว่าจะไล่ให้ดูตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับ ไปถึงร้อยยี่สิบร้อยสี่สิบอะไรก็แล้วแต่นะครับนี่ แซงรถมีรถข้างหน้าด้วย ประคองพวงมาลัยไปด้วยถ่ายไปด้วยนะครับนี่ เพื่ออยากให้เพื่อนๆแลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับที่ว่ายังกังวลเกี่ยวกับพวงมาลัยสั่นอยู่นะครับนี่ ก็ประคองนี่นี่รถไม่มีนะครับผมก็จะวิ่งนี่ ดูเพื่อนเพื่อนดูพวงมาลัยไปด้วยนะครับไม่มีสั่นนะครับนี่ผมถ่าย <laughs> ใกล้ๆด้วยมันก็เลยไม่นั่นเท่าไหร่นี่นี่นี่ร้อยยี่สิบนะครับนี่ นี่ไม่ได้จับด้วยนี่ ประคองนิดหน่อย มีรถสวนนะครับ อยากถ่ายแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ จะได้ขับด้วยความมั่นใจนะครับไปถ่วงจี้ที่ผมถ่วงก็วงละสี่ร้อยบาทเองครับ ไม่ต้องไม่ต้องไปตั้งศูนย์นะครับ พอรถใหม่ไม่ต้องตั้งศูนย์นะครับเพราะไม่ได้ดึงซ้ายดึงขวาเราไม่ต้องไปตั้งรถใหม่นะครับนี่ ขับมั่นใจสบายครับไม่เมื่อยมือครับโอ้ครั้งแรกนี่สั่นไม่มั่นใจครับเวลาเราจะแซงจะอะไรนะมันเจอหลุมเจออะไรมันสั่นแล้วมันมันไม่มั่นใจครับตอนนี้ผมมั่นใจครับ เอางั้นแค่นี้ครับเดี๋ยวผมส่งคลิปไปให้ดูนะครับเพื่อนๆก็มีคำสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์มาถามได้นะครับเดี๋ยวผมตอบได้ผมก็จะตอบให้คำตอบให้เพื่อนๆนะครับ